ก็มา สรุปปิดจบครับนี่ก็ได้มาทั้งหมดห้าตัว เป็นปลาช่อนสี่ตัวแล้วก็ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ นี้ใส่เบ็ดไม่เยอะครับ ใส่เบ็ดไป ยี่สิบหลังครับนี่เป็น ปลาช่อนไซส์สวยๆอยู่ครับนี่ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุกก็งามอยู่ครับ ปลาดุกก็ไซส์สวยอยู่ ครับปิดจบวันนี้ครับผมกับเบ็ดยี่สิบหลัง ก็พอได้อยู่ครับถือว่า ผลงานดีอยู่นะครับนี่ ปลาช่อนสี่ตัว สวยๆครับปลาปีนี้ครับปลากำลังดี ตัวครึ่งโลตัวอ้วน ครึ่งโลมั่ง สามขีดสองขีดมั่งครับแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง กำลังสวยครับไซส์กำลังสวยเลยปลากำลังกินปลาปีนี้แหละครับ ครับผมปิดจบจ็อบคืนนี้ครับผม